โอ้ยเย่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 
ว่าไง TAMACOT มังโคจิ Adventure ตอน หิมะ
โอ้ย ขี้เกียจจังเลยอ่ะ โอ้ยอืม อืมอืม เช้าแล้วเหรอเนี่ยวันนี้หนาวจังเลยอ่ะ ไมเคจิไปวิ่งเล่นกันเถอะ อะอะไรอ่ะ อึบ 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 โอ้ย
มังโคจิ มังโคจิ อยู่ไหนอะ
อึบ อึบ เอ้ยอึบ อึบ
<laughs> ไปทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะมังโคจิ
ไม่รู้เหมือนกันมาเคจิมังโคจิวิ่งออกมาจากบ้านก็จมอยู่ในนี้เลยอ่ะ อึบ อึบ เอ้ย อึบโอ้ย
ก็เพราะคุณหิมะไงมังโคจิฮึบ
คุณหิมะ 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 คืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือหิมะหรือว่าที่ TAMACOT จะไม่มีหิมะนะ
หิมะก็คืออะไรขาวๆเย็นๆนุ่มๆที่ตกลงมาจากฟ้ายังไงล่ะ
ขาวขาวเย็นเย็น นุ่มนุ่มขาวขาวเย็นเย็น นุ่มนุ่ม
<laughs> ใช่แล้วมังโคจิ
อุ๊ยคุณหิมะเนี่ยเย็นมากๆเลยเนาะมาเคจิมังโคจิหนาวไปหมดแล้ว เด็กๆเวลาเราหนาวต้องทำอย่างไรกันดีนะ <laughs> เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาว หมวกกันหนาวหมวกกันหนาวหมวกกันหนาว ผ้าพันคอผ้าพันคอผ้าพันคอ อุ่นแล้วใช่ไหมล่ะมังโคจิ
คุณหิมะ หิมะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า snow S N O W snow
หิมะ snow หิมะ snow หิมะ SNOW snow เหมือนมากเลยมังโคจิ <laughs> คุณหิมะนี่น่าอร่อยจังเลยนะมาเคจิ เย็นๆนุ่มๆ
แมคเคจิว่ามังโคจิอย่ากินดีกว่า เพราะคุณหิมะเขาอาจจะมีเชื้อโรคและฝุ่นปนมาด้วยนะ
ว้า เสียดายจังเลย
แต่คุณหิมะสามารถช่วยต้นไม้และสัตว์เมืองหนาวได้ เพราะเมื่อคุณหิมะเจอกับแสงของคุณพระอาทิตย์ คุณหิมะก็จะละลายเป็นน้ำให้ความชุ่มชื้น และมีน้ำให้คุณต้นไม้และสัตว์ต่างๆได้ดื่มกิน
คุณหิมะนี่ใจดีจริงๆเลยนะมาเคจิ <laughs>
ฮึบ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 
เอ๋จะทำอะไรอะมาเคจิ
ก็เวลาที่หิมะตกลงมาแบบนี้ เราก็ต้องมาปั้นตุ๊กตาหิมะกันนะสิ มังคจิ Do you want to build a snowman?
Yes มังโคจิทำด้วยสิมาเคจิ <laughs>
มาสิ มาสิ <laughs>
อึบอึบอึบ <laughs> ว้าว ตุ๊กตาหิมะสวยมากเลยมังโคจิ อะไรอะมาเคจิ
ลืมบอกมังโคจิไปว่าอีกอย่างที่เล่นกันตอนหิมะตกก็คือเล่นปาหิมะกัน <laughs>
โอ้ยนี่เล่นทีเผลอเลยนะมาเคจิแบบนี้ต้องเจอหิมะของบังโคจิบ้าง <laughs> นั่นไง นึกว่าวันนี้จะไม่ได้วิ่งเล่นไล่จับกันซะแล้วนะมังโคจิ